เสียงมาแล้วไม่ใช่น้อยพายแบบเซอร์ไพรส์ซะด้วยเที่ยวนี้มาอยู่ล่องน้ำสีแดงในนามของเพชรเนรมิตออกไปบอกไปว่านำมาเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วว่าเพชรวารินโดยอดีตท่านพ่อใหญ่เซิร์พ่อใหญ่เซิร์ก็ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่เซิร์เหมือนกันเอาละเพชรวารินจะทำได้หรือไม่ได้พยายามตีมาตีมาจะตามจะตามเทพเนรมิตทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วทันประทันเทพตรีบอกว่าเอ็งมาข้าบุญเอ็งหยุดข้าใหญ่เอ็งแย่ข้าตีเอ็งมีข้าตามจะตามทันไม่ทันเพชรวารินเรือดีพี่น้องจากบ้านบงบุญบอกว่าไม่ยศไม่ยอมไปถอไปแถวเริ่มเปิดไปถอยสะบัดหัวเปิดท้ายขึ้นมาในขณะที่ในขณะที่เทพนรมิตตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเริ่มจะพายหยอกกันแล้วเริ่มจะพายหยอกกันพายแบบมาลองกองแกงถามชื่อกันแล้วเว้ยว่าเอ็งชื่ออะไรข้าชื่ออะไรไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะพายเออระเหยลอยชายแล้ว
เอาแล้วไว้เออละเหยลอยชายบอกว่าเทพเนรมิตเทพเนรมิตเทพเนรมิตจะหนีนำหน้าบอกว่าบอกว่าเพชรวารินเพชรวารินเอาแล้วยี่สิบเมตรหรือว่ายี่สิบห้าเมตรสุดท้ายต่างคนต่างพายเทพนิมิตจะแซงหนี หรือไม่ได้
เอาละนรมิตหนีมาแบบนี้น่าจะรู้อกรู้ใจเพชรวลินวอมร่างกายตีเปิดไปแล้วก็เทพเนรมิตวางพายปักปล่อยเรือ ไหล
ไหลเข้า
ไหล
ไหลอีกแล้ว
ไหลเข้าเส้นชัย
เส้น ชัย เออ
ครับเรือเข้าเส้นชัย กรรมการไม่รอช้านะครับขออนุญาตตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ ในนามของเรือเทพ เนรมิตเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
อ่า